สวัสดีค่ะปลายข้าวค่ะจาก PK P คิดนะคะ
สวัสดีครับเอพีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนี่ค่ะ
นี่
เป็นที่
เสโยคะ
เล่นโยเล่นโยคะ ที่เล่นโยคะนะคะ แล้วมาแกะกันเลยค่ะ แกะไม่ออกอะใช้กรรไกรได้ไหมกรรไกรอยู่ไหน นี่นะคะก็แกะออกมานะคะ นี่
มาม่าถือไว้หน่อย
ไม่ได้พี่ว่าไปทิ้งดิ ที่ทางที่ถังขยะนั่นน่ะต้องดึงลงมานะคะ ช่วยกันดึงแล้วพี่ดึงลงมาแบบนี้ ดึงลง
อ่าเจ็บ
ช่วยกันเลยนี่นะคะเราก็แกะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันเลยค่ะ ว่าหนาสิบนิ้วหรือเปล่า
นี่
สิบนิ้วสิบมิล พูดผิดเหรอ
อย่า
สิบมิล
เมนถ้าสิบนิ้วก็ไม่ถึงหรอก
อ่ะฮะไม่ใช่แล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แล้วเนี่ย แบบเนี้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
เล่นโยคะ
มันไม่มันเหมือนไม่ใช่เลย
ใช่
เขาไม่เคยเห็นอะ
พี่ก็ไม่เคยเห็น
แต่เขาเคยเห็นในโรบอกมันไม่เป็นแบบเนี้ย
แกะ
สายรัด มีสายรัด มีกระเป๋า
ไปรัด เนี่ยเหรอ
ไม่ใช
ที่ที่เอาไว้ทำแบบนั้นแล้วก็ขึ้นไปเหรอ
่ ไม่ใช
เอ๊ะหรือ่ว่าทำแบบนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้รัดอันเนี้ย
รัด
นี่เอาของออก
ไว้รัดเก็บ
รัดแบบเนี้ยเหรอ
เอาของออก
โอ้โห
ช่วยไปปูปู
เสร็จเสร็จแล้ว จะยาวไปถึงตรงไหนอะ
ผิดด้านผิดด้าน ผิดด้าน
ยาวแต่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
หมุน ไป โอเค อย่าดิ
โอ้เล่นเล่นเล่นโยคะเล่นโยคะ
เอาไว้ทำแบบนี้มาหลบไป หลบไป
ซิทอัพได้มาซิทอัพ
เออซิทอัพอ่ะเอาขึ้นไหม
ทำแบบนี้ตั้งหักหรอกอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าอย่าง
เออ
มันไม่ได้
โอเคไหมโอเคไหม
เย้โอเคโอเค
นิ่มมาก
กระโดดนั่ง กระโดดนั่ง
แต่ขอบไม่ค่อยเรียบร้อย
มันเป็นตำหนิ
ขอบไม่เรียบร้อย ขอบไม่เรียบร้อย ตัดไม่เรียบร้อย แต่นิ่ม
ใช่
หนา หนาอยู่หนาสิบมิล
ไหนลองจิกสิ นี่จิกก็เป็นรอย มันไม่ดีนะคะ
ฮะไหนไหนไหนดู
เป็น จิกแล้วเป็นรอย
พื้นอ่าเป็นรอยโอเค
ถ้าจิกแล้วมันเป็นรอยแสดงว่ามันพื้นมันไม่ค่อยดี
เนี่ยแบบนี้ใช่
แต่ก็พอใช้ได้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทสามร้อยแปดสิบบาท
แบบนี้ใช่ปะ
แต่นิ่ม มันไม่ใช่สกุชชี่
นอนตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย
เหม็นไหมคะเหม็นไหมคะ
นอนตรงนี้เขาขอนอนตรงนี้เถอะ
เหม็น
กลิ่นแรงไหม
ไม่ค่อยแรงค่ะ
โอเค ใช้ได้เลยไม่แรง เดี๋ยวพึ่งไว้สักหน่อย
ฆ่าเชื้อโรคและในปากและลำคอ
อ่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืม subscribe คือน้ำทะเล กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พีเคให้พีคิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไหนขอลองสไลด์ลื่นหน่อยสิ
เพีย
สวัสดีครับ บ๊ายบายกำลังเล่นคลื่นน้ำ.